สวัสดีครับพบกันอีกครั้งหนึ่งในรายการพระคำนำชีวิตนะครับเช้านี้พระธรรมที่จะถึงเราอยู่ในพระธรรมยูดาห์บทที่หนึ่งข้อสิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม นะครับยูดาห์บทที่หนึ่งข้อสิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม นะครับผู้เขียนได้ หนุนใจเราให้ดำเนินชีวิต อย่างถูกต้องท่ามกลางสังคมที่เต็มไปด้วยความไม่ถูกต้อง นะครับผู้เขียนได้กล่าวถึงสภาพที่ จะเกิดขึ้น นั่นคือสภาพที่มีความตกต่ำมีความเสื่อมทราม ในด้านศีลธรรมครับมนุษย์เลือกที่จะกระทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง แทนที่จะยืนหยัดในความจริงหรือความถูกต้อง นะครับสิ่งที่อยากจะหนุนใจเช้านี้นั่นคือเมื่อเราอยู่ท่ามกลางสังคม แบบนี้แล้วเราจะดำเนินชีวิตอย่างไร นะครับเราจะดำเนินชีวิตอย่างไรประการที่หนึ่งเราจะต้องรู้จักหลีกเลี่ยง ในการเพิ่มความสำคัญ นะครับผมพูด เสมอๆในเรื่องของการที่เราจะ รู้จักที่จะเลือก ที่จะเพิ่มความสำคัญสัมพันธ์นะเพิ่มความสัมพันธ์กับคนบางประเภท แล้วก็เลือกที่จะ ไม่เพิ่มความสัมพันธ์กับคนบางประเภท นะครับแน่นอนที่สุดเมื่อเราอยู่ในสภาพสังคมที่เต็มไปด้วยความไม่ถูกต้องหรือสภาพความตกต่ำทางศีลธรรม อย่างแรกก็คือว่าเราต้องรู้จักที่จะหลีกเลี่ยงหรือเอ่อไม่ไปเพิ่มความสัมพันธ์ กับคนประเภทนี้ นะครับอย่างที่เคยกล่าวหลายครั้งว่าถ้าเราเพิ่มความสัมพันธ์กับคนประเภทไหน เราก็จะกลายเป็นคนประเภทนั้นโดยที่เราไม่รู้ตัว นะครับสิ่งแรกก็คือว่าเราต้องรู้จักที่จะไม่เพิ่มความสัมพันธ์นั่นคือการที่เรารู้จักที่จะหลีกเลี่ยง หรือเอ่อพยายามที่จะ ถ้าเป็นไปได้ก็คือ ลด สิ่งที่ไม่ถูกต้องลงนะครับ เราอาจจะมีความประพฤติที่ไม่ถูกต้องอยู่ในชีวิต เราสามารถที่จะลดลงมันได้ไหมละทิ้งสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้หรือไม่ นะนั่นคือประการแรกประการที่สองเราจะต้องมีจุดยืนที่ถูกต้อง นะครับจุดยืนที่ถูกต้องอยู่บนอะไรครับอยู่บนพระวจนะของพระเจ้า นะพระวจนะของพระเจ้าเป็นสิ่งสำคัญที่เราจะใช้ในการดำเนินชีวิต ที่จะให้ถูกต้องตามน้ำพระทัยของพระเจ้า นะน้ำพระทัยของพระเจ้าก็สามารถสำแดงออก ผ่านพระวจนะของพระเจ้า และพระวจนะของพระเจ้า ก็มีฤทธิ์เดช นะครับ มีโอกาสเรียนพีกับพี่น้องหลายๆท่านในช่วงเวลาหนึ่งเราก็เห็นถึงการเปลี่ยนแปลง เราเห็นถึงการที่พระเจ้าทรงเปลี่ยนชีวิตของเขา ด้วยฤทธิ์เดชแห่งพระวจนะ นะครับ พระวจนะของพระเจ้ามีฤทธิ์เดชนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีจุดยืนที่ถูกต้องอยู่บนพื้นฐานของพระวจนะของพระเจ้า นะครับและประการสุดท้ายเมื่อเรามีจุดยืนที่ถูกต้องเราต้องรักษาจุดยืนนั้น ด้วย ครับเราต้องรักษาจุดยืนหรือรักษาความเชื่อที่เรามีให้มั่นคง ครับอาจจะมี สิ่งต่างๆมากมายที่จะเป็นเหตุให้เราที่จะ คาดพลาด หรือคาดเคลื่อนจาก พื้นฐานความเชื่อที่เรามีจากความเชื่อที่เรามีครับว่าจะเป็นเรื่องของผลประโยชน์เรื่องของอำนาจเรื่องของความมั่งคั่งหรืออะไรก็แล้วแต่ที่จะมาเป็นเหตุที่จะทำให้เราพลาดจากความเชื่อ นะเพราะฉะนั้นให้เรารักษาความเชื่อให้ดี อย่าให้มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่จะมาเป็นเหตุที่จะทำให้เราพลาดจากความเชื่อ และเมื่อเราไม่สามารถรักษาความเชื่อได้แล้วเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะยืนหยัด อยู่บนสิ่งที่ถูกต้องได้ นะเพราะว่า ความตกต่ำทางศีลธรรมความเสื่อมทรามทางศีลธรรมก็จะเป็นสิ่งที่ นำพาเราให้ หลงไปอยู่ในทางที่ไม่ใช่ทางของพระเจ้าเพราะฉะนั้นให้ชีวิตของเรามีความระมัดระวังในการดำเนินชีวิตนะครับ รู้จักที่จะ เพิ่มความสัมพันธ์ นะครับมีจุดยืนที่ถูกต้องแล้วก็รักษาจุดยืนหรือรักษาความเชื่อให้ถูกต้องให้มั่นคงตลอดชีวิตของเรา ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ